การประเมินข้าราชการครูเพื่อมีวิทยฐานะชำนาญการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสิริพร เกศคำขวา ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ผู้ขอรับการประเมินเพื่อมีวิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสิริพร เกศคำขวา เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2529 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 527 หมู่ 2 ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการศึกษา ปี 2551 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปี 2558 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี 2562 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประวัติด้านการปฏิบัติงาน ปี 2559 เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนผาขามวิทยายน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ปี 2564 ย้ายมาปฏิบัติราชการในตำแหน่งครูคศ1ที่โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น รวมอายุราชการ 6 ปี 2 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบการสอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ไทย และวิชาหน้าที่พลเมือง เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรวม 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. งานการเงินและบัญชี 2. งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน 3. งานปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน 4. งาน DMC งานข้อมูลนักเรียน 5. งานปฏิคมโรงเรียน 6. ครูเวรยามกลางวัน 7. คุณครูที่ปรึกษาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้ายอมรับนับถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความตรงต่อเวลาและอุทิศให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านวิชาชีพจากสื่อที่หลากหลาย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับราชการในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ ยึดมั่นในประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ารับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยัน อดทน และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม มีส่วนรวมในการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสถานศึกษา และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เช่น การปลูกผักสวนครัว การทำฟาร์มเห็ดเป็นต้น ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในวิชาชีพ จึงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน มีการพัฒนางานในวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมประชุม อบรมทางวิชาการ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพและพัฒนางานในวิชาชีพอยู่เสมอ อาทิเช่นหลักสูตรวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมต่อต้านทุจริตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง การอบรมเชิงปฏิบัติการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในสถานศึกษา การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เป็นต้น ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม การจัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียน แต่ละบุคคลอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อวางรากฐานในชีวิตให้เจริญงอกงามอย่างสมบูรณ์ มีการพัฒนาสมวัย ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้ที่มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ การจัดทำสื่อการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ และนำไปใช้ได้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงาน จัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่กำหนด ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ได้แก่การประชุม การอบรม สัมมนาวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ PLC มีการประมวลความรู้หรือการพัฒนาวิชาชีพ ได้แก่ การจัดทำเอกสาร ใบงาน ความรู้ แบบทดสอบ สื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการทางวิชาชีพและวิชาการ การเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่หน่วยงานต่างๆ และให้ความร่วมมือทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน เปรียบเทียบผลการเรียนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ จากการทุ่มเท มุ่งมั่น ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมมารยาทไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เหรียญเงินระดับเขตพื้นที่ ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมมารยาทไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่ ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมประกวดเพลงคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขระดับสพฐ.ประจำปี 2563 รางวัลโครงงานคุณธรรม ระดับสพฐ.ประจำปี 2563 การได้รับเชิญเป็นวิทยากรกรรมการ ดังนี้ คณะกรรมการตัดสินการแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อคัดเลือกตัวแทนทีมชาติไทย IROC 2019 คณะกรรมการตัดสินการแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้น ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครู ซึ่งเป็นเกียรติยศของวิชาชีพ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ กำลังกาย กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอปฏิญาณตน จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉานโดยไม่ปิดบัง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีจิต ผู้รับการประเมินน้อมรับคำแนะนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ